อ่า ทีนี้คุณครูขออาสาสมัครสองคนข้างหน้าเลยครับ ใครมา อ่าพิซซ่ามาคนหนึ่ง อ่า หันหน้าออกหาเพื่อนลูกเอาตาช่างหันหน้าหาเพื่อน นะคะ อ่าพิซซ่าขยับไปอีกนิดนึงลูกฝั่งนู้น เออ ทีนี้เราจะเอาเข็มมาอยู่ที่เลขศูนย์เรายังไม่ชั่งอ่าศูนย์เลขศูนย์ก่อนค่ะ ทีนี้คุณครูจะบอกน้ำหนักนะคะ อ่า นักเรียนสองคนก็ให้ชี้เข็มตามคุณครูบอกนะลูก อ่า น้ำหนักสิ่งของเท่ากับ สามกิโลกรัมปึ๊บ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  อ้าวให้เพื่อนดูทีนี้ลูก ถูกไหมคะ เพื่อนตอบถูกไหมทำถูกไหม เออ เก่งมากค่ะ อ่า เอาเริ่มที่เลขศูนย์ใหม่ค่ะ อ่า อ้าว น้ำหนักสิ่งของเท่ากับ สี่กิโลกรัม เออ ถูกไหมคะ ที่อยู่ข้างในก็ทำกับเพื่อนด้วยนะลูก คือเข็มต้องอยู่ที่เลข สี่เก่งมาก อ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยสองคน อ่า เข้าไปได้ลูก ทีนี้ อันนี้คือ น้ำหนักที่เป็นกิโลกรัมใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะลองอ่านเป็นขีดบ้าง อ้าว ทีนี้เราจะเป็นขีด นะลูก พากิน อ่า คุณครูจะบอกน้ำหนัก แล้วก็ให้เราชี้เข็มให้ถูกเหมือนเดิม แต่ก่อนที่เราจะชี้เข็มเราดูก่อน นะ คุณครูจะชี้เข็มมาตรงนี้ ปุ๊บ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  ตอนนี้ คุณครูชี้เข็มมา จะไม่ตรงเลขหนึ่ง จะไม่ตรงเลขสอง ตรงนี้อยู่ตรงกลาง ใช่ไหมลูก เราจะอ่านเป็นกิโลกรัม แล้วมันเลยไปกี่ขีด อ่า ตอนนี้เราจะอ่านเป็นหนึ่งกิโลกรัมหรือสองกิโลกรัมคะ
หนึ่งกิโลกรัม
เราจะอ่านสองได้ไหม ไม่ได้ เพราะยังไม่ถึงใช่ไหมลูก เราต้องอ่านเลขหนึ่งก่อน หนึ่งกิโลกรัม แล้วมันเลยไปกี่ขีดคะ
เลยไป
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็จะตอบว่าหนึ่งกิโลกรัม ห้าอะไรคะลูก ห้าอะไรลูก ห้าขีด อ่า ทีนี้คุณครูดู ดู อ่า ดูอีกรอบหนึ่ง คุณครูหมุนแล้ว ปึ๊บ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  อ่า ตอนนี้อ่านค่าเครื่องชั่งคุณครู ตอนนี้ได้เท่าไหร่คะ
ตอนนี้สามกิโล
อ่ารอ
แล้วก็นายแท็ก
อ้าว
แล้วก็นายแท็กหนึ่ง
ครับ อ้าวหนึ่ง
สองสามสี่
สามสี่ห้าหกเจ็ด
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเก้ายี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ
เก้า สามสิบหรือยังเปล่า
สามแล้วสามสิบแล้วอาตาอาตานับไม่เป็นอ่ะ
อ่า นั่งลง มา
เด้อนับแล้ว
บ้านบ้านน้องเนี่ย
ไม่ไม่ค่ะเมื่อกี้เดินผ่าน
โอ้โห
น้องแค่กินแค่
ไป
น้องกินตังยังไม่ถ่าย
อะไรครับ ย่านแบนเบิดก่อนนะครับ จะไปฮอดคลิปสั้นอยู่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม สามสิบเจ็ดเจ็ดสองเก้า สามสิบแล้วเป้า
มานั่งลง
มีแต่คนภาวนา
อาคิดตันมาอาเตอร์มาสรุปสิอาคุณครูทำกิจกรรมนี้เป็นยังไงมั่งคะ
เจอลูกแม่ กับแกงกับแกง แม่ สนุกคนกินตอนคนมาตัดแม่
ไม่ไม่ใช่สนุกไว้หมายถึงว่าพวกเราได้ทดลองอะไร
แม่ไฟฟ้า
อ่าไฟฟ้าบ้านบ้านของใครกับบ้านของใคร
บ้านบ้านบ้าน บ้านคุณครูบ้านนักเรียน
บ้านคุณครูกับบ้านนักเรียน บ้านคุณครูใช้พลังงานประหยัดไหมลูก
ไม่ประหยัด
อ่าบ้านคุณครูบ้านนักเรียนใช้ประหยัดไหมครับ
ประหยัด
ประหยัด ถ้าเราเปิดไฟไว้ตลอดเวลามันจะเป็นยังไง
รับดับเองให้
เปลืองไหมเปลืองพลังงาน ตบมือหน่อยค่ะ
อยากกินมาเปรี้ยวกินความกับแกะแล้วกับแก
อ้าวใครจะมาเพิ่มเติมใครจะมาเพิ่มเติม
ไม่
มาไหมคะ
ใส่ไข่ไก่
มีมีใครจะมาเพิ่มเติมอีก ออโต้มา อ่าถ้าเราใช้พลังงานไม่ประหยัดมันจะเป็นยังไงลูก อ่า
มันจะมีน้ำตา
ไม่พลัง